หลังจากที่ Mazda ปรับอุปกรณ์ ซี เอ็กซ์ ห้า ไปแล้ว แต่จริงๆแล้วน่าจะเรียกว่ารุ่นตัดออปชั่นมากกว่า พร้อมกับเพิ่มจอให้มันใหญ่ขึ้นแค่นั้น ทีนี้ก็ถึงคิวพี่ใหญ่อย่าง ซี เอ็กซ์-แปด มั่ง ข่าวดีก็คือว่าใครที่อยากได้รุ่นเบาะหกที่นั่ง Exclusive แต่ไม่ไว้ใจเครื่องยนต์ดีเซล กับฉันมีเงินไม่ถึง สอง ล้านบาท นี่คือสิทธิ์ของคุณที่จะได้ซื้อ พร้อมกับปรับออปชั่นที่ตัดไม่แหลกเหมือนกับ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ จะมีอะไรบ้าง ลองไปดูกันเลย ข้อดีก็คือว่างวดนี้รุ่นย่อยเดิม สีเดิม ออปชั่นรุ่นท็อปก็ไม่ถูกตัดด้วย แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ การปรับอุปกรณ์นั้นก็ไม่มีอะไรมากครับ เปลี่ยนชุดเครื่องเสียงจาก เจ็ด นิ้วเป็น แปด นิ้วครบทุกรุ่น รุ่นท็อปไม่ตัดเครื่องเล่น ซี ดี นะครับ มาตรวัดเสริมบนกระจกที่มีในทุกรุ่นย่อย รุ่นนี้รุ่นไหนที่เป็น เจ็ด ที่นั่งตัดเรียบเลยครับ ทีนี้รุ่นเริ่มต้นอย่าง สองจุดห้า เอส ก็จะได้ไฟหน้าแบบที่มีเส้น Daytime Running Light แบบ Signature แอล อี ดี ก็คือแบบเส้นที่ดูหรูหรากับประตูท้ายแบบไฟฟ้ามาให้อีกด้วย ของเดิมนั้นก็ไม่มีมาให้นะ ส่วนระบบเตือนมุมอับด้านข้างและขณะถอยหลัง ก็ยังคงตัดออกเช่นเคยในรุ่นเริ่มต้นเหมือนกับ ซี เอ็กซ์ ห้า เลยนะครับ ส่วนไฮไลท์นั้นก็จะอยู่ที่ สองจุดห้า Exclusive หลายคนบอกว่าโอ้โห ได้ยินชื่อรุ่นย่อยนี้ปุ๊บ ออปชั่นจากรุ่นดีเซลมาเต็มเหนียวแน่นอนเลย จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเครื่องยนต์ดีเซลที่ราคา สอง ล้านกว่า แต่ผิดคาดครับ สิ่งที่ได้นั่นก็คือเบาะนั่งแถวที่ สอง ที่เป็นแบบรุ่นท็อป เป็นแบบ Captain Seat พร้อมที่พักแขนแบบติดปลายที่วางแก้วและกล่องคอนโซลกลางแบบเหมือนกับรุ่นดีเซลเลย รวมถึงติดม่านด้านหลังสำหรับผู้โดยสารแถวที่ สอง อีกด้วย ส่วนออปชั่นอื่นๆ อย่างไฟตัดหมอกและหลังคา Active Sense แบบเต็มรูปแบบลำโพง Bose ก็ไม่ติดมาให้นะครับสำหรับขุมพลังก็ยังคงเดิมนะครับ ก็ยังเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร Skyactiv G หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ และมีเฉพาะขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น กับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตร Skyactiv D ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สองพัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ มีเลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหน้า หรือขับเคลื่อนสี่ล้อ iActive เอ ดับเบิลยู ดี สำหรับราคาของ ซี เอ็กซ์-แปด นั้น เครื่องดีเซลรุ่น Exclusive ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่รุ่นที่เหลือนั้นจะลดราคาไปรุ่นละ หนึ่งแสน บาทจนเหลืออย่างที่เห็นนี้ ส่วนรุ่นย่อย สองจุดห้า Exclusive นั้นก็เพิ่มมาในราคา หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เห็นไหมครับว่าถึงแม้ว่าเบาะนั้นจะหรูกว่ารุ่นดีเซลตัวเริ่มต้น แต่ราคานั้นก็ตั้งไม่ให้เกินรุ่นดีเซลด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการควบคุมราคาได้ดีเลยแหละ ถ้าเกิดว่า Mazda ซี เอ็กซ์-แปด นั้นจะปรับอุปกรณ์ตามตลาดโลก คุณจะได้อะไรบ้าง เริ่มแรกนะครับ กระจังหน้าทรงใหม่จากเดิมที่เป็นแบบเส้นแนวนอน งวดนี้นะครับก็จะเป็นแบบคล้ายๆบานเกล็ดแบบแนวตรงประมาณ ห้า แถว ซึ่งก็ดูหรูหรากว่ากันชัดเจนเลยนะครับ แถมสังเกตดีๆว่าตรงใต้กันชนก็จะมีการเพิ่มเส้นโครเมียมมาให้เล็กๆอีกด้วย อันนี้ต้องสังเกตดูดีๆนะครับ ส่วนล้ออัลลอยนั้นก็ปรับลายใหม่ให้มันดูเรียบหรูมากขึ้น ลองเทียบกับของที่มีอยู่ในประเทศไทยดูแล้วกันนะครับว่าลายจะเป็นแบบไหนขึ้นภาพได้เลย คุณชอบลายไหนมากกว่ากันครับ ส่วนด้านท้ายนั้นต้องสังเกตดีๆนะครับว่าโลโก้ ซี เอ็กซ์-แปด นั้นก็จะมาในลักษณะ gen ใหม่ก็คือแบบตั้งตรงมาเลย ซึ่งผิดกับ Mazda CX-8 ยุคปัจจุบันรวมถึง ซี เอ็กซ์ ห้า ที่จะเป็นแบบแบบเอียงไปทางขวาหน่อย ซึ่งรถที่ขายในประเทศไทยก็ปรับโลโก้ให้เป็นแบบตั้งตรงกันหมดแล้ว เหลือแค่โรงงานมาเลเซียว่าจะได้ปรับเป็นแบบตั้งตรงเมื่อไหร่ ส่วนสีตัวถังที่เห็นอยู่นี้จะใช้ชื่อว่า Platinum Quartz Metallic ซึ่งสีจะออกแนวขาวอมน้ำตาลมุกหน่อย ส่วนภายในนั้นขอไม่พูดถึงสีภายในนะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับทาง Mazda ว่าเขาจะสุ่มสีแบบไหน ซึ่งก็มีเยอะเหมือนกันทั้งสีเบจ สีแดง แล้วก็สีขาว แต่ทีนี้เรามาดูกันว่าเวอร์ชันเมืองนอกนั้นจะให้อะไรมาบ้าง มาตรวัดนะครับ สังเกตดีๆว่าจะมีอยู่ถึง สาม จุด มาตรวัดบนกระจก HUD อันนี้ไม่พูดถึงเพราะให้แค่รุ่น หก ที่นั่งเท่านั้นอย่างที่รู้กันดี แต่มาตรวัดที่อยู่หลังพวงมาลัยนั้นน่ะ ของ ซี เอ็กซ์ ห้า เป็นแบบจอแล้ว แต่ของ ซี เอ็กซ์-แปด นั้นยังเป็นแบบเข็มอยู่ ซึ่งก็รอดูล็อตถัดไปนะครับอ๋อและชุดเครื่องเสียงนั้นก็เป็นแบบจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว สัมผัสไม่ได้นะครับ แต่ปรับกราฟิกให้เหมือนกับ Mazda สาม ที่ดูสวยงามมากเลย รวมถึงติดตั้งที่ชาร์จไร้สายมาให้อีกด้วย และประตูหลังที่เป็นแบบเตะเปิดนั่นเอง ซึ่งออปชั่นทั้งหมดรวมถึงหน้าตาของ ซี เอ็กซ์-แปด เวอร์ชัน Minor Change นั้น ต้องรอลุ้น Mazda มาเลเซียว่าจะได้ part เมื่อไหร่ แล้วจะได้มาประกอบ และวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสอง เลย ต้องฝากความหวังไว้ที่ Mazda มาเลเซียด้วยนะครับ ขอร้องนะครับ สวัสดีครับ